หนึ่งสองสาม
อ้าว
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมากินโดนัทกุ้งของ เค เอฟ ซี แล้วก็ซูชิ
มัน
เดี๋ยวเราไปกินกันเลย มี
กินเลยลูก
หนูอยากกินซูชิก่อน
เอาได้ได้แต่แม่เรียมอยากให้หนูกินกุ้งก่อน
แม่
นี่วางไว้เออบอกรสชาติเขามั่งเป็นไง
อร่อยแซ่บหวาน
เหรอโอ้โหมาเต็มเลยครับท่านถ้ามีคนถามบอกว่าอ้าวทำไมแม่เรียมไม่มาออกกล้องอ่ะ
เพราะว่าเขาเจ็บจมูก
อืม
อืม
มองกล้องสิลูกมองกล้องเออไม่ต้องมองแม่เรียมเป็นไง
อร่อย
อืมไม่ต้องจับเอามือลงก็ได้เออใช้มือเดียวเอออืมพูดดิพูดกับ
พี่พี่ป้าป้านะนะ
พี่พี่ เออก็มองกล้องดิไม่ต้องมามองแม่เรียม
พี่พี่ป้าป้านะนะมันอร่อยมากใครๆอยากกินก็มากินได้
เออโหเก่งว่ะยิ้มด้วยเออ
ขอน้ำหน่อยอืมจะเริ่มเอา
อืม
อืมแล้วก่อน
เคี้ยวเคี้ยวให้หมดปากก่อนลูก
แป๊บนึงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ใช่เหรอนับใหม่
เดี๋ยว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เนี่ย
อันนี้นับไปแล้ว
ชี้ชี้ตกเลขปะมีเจ็ดอัน
อืม ติดอัน
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เออโชว์เอามาโชว์เอากุ้งมาโชว์ด้านหน้ามั้งลูกไม่จิ้มเหรอ
เอาจิ้มกันหนูตอนนี้ขอกินอันกินแบบเปล่าๆก่อนนะ
อ่ะอ่ะกินเอาไว้ทำไว้ไว้กินเอาไว้เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเวลาจะเดินนานหนูจะกินได้หน่อยเดียวเองนะ ไม่เป็นไรเคี้ยวตามสไตล์ลูกหนูไม่ต้องแบบอันนั้นหรอก อยากกินอ่ะแม่แนมอยากกิน
อยากกินไม่ต้อง
อ่ะมองกล้องไม่มองคนอื่นลูก
อยากกินแม่ก็กินดิ
หมอห้ามกินกุ้ง
อ้าวเหรอ
อืมหมอห้ามแม่เรียม
หมอหมอกินซูชิใช่ไหม
ซูชิก็กินน่าจะกินไม่ได้เพราะว่ามันเป็น หน้าปูอัดแม่เรียมน่าจะกินไม่ได้ หนูเดี๋ยวพ่อเบียร์กินเป็นเพื่อน
โอเค
อ่ะพูดกับเขามั่ง
อร่อยอีกอันนึงแต่มันเป็นโดนัทอร่อยแซ่บหวาน
เบียร์ทำซอสอะไรให้ลูกน่ะ
ซอสมะเขือ
แล้วมะเขือเทศเลย
อืมก็ใช่ละซอสมะเขือเทศ
ประจำหนูจะเล่นเกมทุกวัน แล้วก็มีตอนนี้มีคนรักแผกใหม่
คือ ใคร ไม่เป็นไร มาตั้งใจกินค่ะ
เอาเช็ดเหรอ
อืมเดี๋ยวไม่เช็ดปากให้ลูก
อืม
ตอนแรกแม่เรียนจะซื้อ เค เอฟ ซี แต่ว่าวันนั้นกินไปแล้วก็กลัวว่าชีไม่อยาก แม่เรียนก็เลยเอาเป็นโดนัทกุ้งเพราะว่าชีบ่นอยากกิน ยิ้มมั่งดิลูก <laughs> ถามลูกถามถามพี่พี่ป้าป้าว่าตอนนี้โอชิเริ่มเก่งยัง
พี่เป้ป้าป้าช่วยเรื่องเก่งจัง เก่งไหม
แม่เรียนว่าเริ่มเก่งละเพราะว่า มอง
เพราะว่าทำไม
เพราะว่า เดี๋ยวชิก็เก่งไปเองไง
ครับ
อาจจะเคี้ยวได้นานหน่อยใช่ไหม เพราะว่าอะไร
ฟันไม่มี
ฟันไม่ค่อยดี
ใช่แล้วฟังไม่ค่อยดี
ไม่ใช่ฟันไม่ดีฟันไม่มี
ฟันไม่มี
เพราะว่าฟังไม่มือ
อย่าเอามือไปบังปากตัวเองดิ
อืม เออ เดี๋ยวมันจะดูไม่ดีแค่ป่ะ
อืมหนูถือเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดน
ไงแม่ด่าแล้วทุกคน
<laughs> จะไปฟ้องเขาทำไม
จะให้เขาอะโหดได้ไง
อืม ไม่ได้ด่าอันนี้ไม่ได้แค่บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังจะไปฟ้องเขาอีก เดี๋ยวไม่รักนะ อุดปาก เออ
นะครับ
ครับ
มันไม่เอาขนมกินเนี่ย
เนี่ยถ้าเริ่มคันคอเนี่ยเพราะว่า มันจะป่วยใช่ไหม
คัน
<laughs> ขาจำไว้นะอย่าไปไว้ใต้นู้นเดี๋ยวถีบกล้องเอาขึ้นไว้นี่ไว้เออโอเคเริ่มไม่ค่อยจะดีแล้วนะ อุดปาก เออเดี๋ยวลูกเดี๋ยวกินยา ต้องกินของมันของมันด้วย
น้ำติดคอ
เหรอ โอ้โหออกข่าวได้เลยนะ น้ำติดคอตายอ่ะ
อืมไม่อยากตาย
<laughs> ไม่ตายอ่ะไม่ตายไม่ตายอ่ะกินไป มอง เราตั้งใจกิน อุ้ยเบียร์กินโดนัทไปหน่อยหนึ่งฟันเลือดเลยน่าสงสารเหงือก
ไหนอะ
<laughs> ไหนดูดิ เหงือกเลือดเลยพี่ <laughs>
ไม่นะ
ไม่เป็นไรลูกมันเป็นแค่เหงือกหนูน่าจะกัดแรงไปหน่อยแหละ
มองกล้อง
มองกล้องดิลูก
ไหน นี่เหรอ
ไม่เป็นไรนิดเดียวมองไม่เห็นหรอกอยู่ข้างในอ่ะกิน น่าสงสารนะทุกคนกัดโดนัทเหงือกเลือดเลย โอ้โห กินแล้วลูกกินให้เยอะๆ มือมือเอาลงมือเอาลง เออทำให้ไปติดนิสัยลูกมืออย่ามาบังใส่หน้า
เอาลง
นั่งตัวตรงๆ
นั่งตัวตรงๆ เออ หนูจะได้ทำตัวเป็นติดนิสัย เพราะว่าคันคอแน่เลยนะ อ่ะกินโดนัทกินซูชิดีกว่าลูก
งั้นหนูเก็บไว้ให้คนอื่นกิน
อืม เอากินแล้วจับจับ
เก็บไว้ เก็บให้เจ้าทองกินอันหนึ่ง
อืม จับไว้นั่น
อือหือ
เป็นไง
อร่อย อร่อยแม่
ห้ามเอามือไปวางเทินอย่างนี้ เออเอาวางเอามือลง เออ เวลาจะกินหนูก็มาจับใส่ปาก
อืม ไม่ห้ามมาหนูถือเองได้มั้ง
อยากเก็บซัดไอ้โชชิว่ะ
เฮ้ย
<laughs> ทำไม
อยากให้แม่เรียกซูชิหนูอาย
กินนะเร็วตั้งใจจะได้ไป เดี๋ยวเดี๋ยวฝนตกเลยเพราะว่าแม่เรียมมาเมื่อกี้ที่ไปซื้อของมาให้หนูอะ น้ำท่วมเต็มเลย ตาหนูแดงๆนั่นนะลูก ไม่ค่อยจะสบายไหม
หนูไม่อยากตาย
ไม่ไม่ถามว่าไม่สบายหรือเปล่า
ทุกบอล สบายเลย
มอง มืออย่าบังอ่ะมือชอบบังหน้าทุกที่เลยชี้อ่ะ แม่เรียมสอนไม่เอาคำเลย
ทำไมแม่
ก็ทุกคนก็จะมองไม่มองมองไม่เห็นหน้าโอชิว่าโอชิเคี้ยวอร่อยหรือไม่อร่อยเข้าใจไหมพวกพี่ๆป้าๆเขาจะไม่เห็นหน้าเรา เออ กินเสร็จแล้วมือลง เออ เอามือออกไปเลยอะ เออเคี้ยว
อืม
จะอิ่มแล้วเหรอ ใช่ไหม
อืม
คำใหญ่เกิน
ว่าอยากให้จะทองแบบนี้
หนูจะอิ่มแล้วใช่ไหม
ขออีกคำ เอาที่บ้าน
เออ
มั่ง
อ๋อได้ได้ได้ ยิ้มให้เขาไม่ต้องยิ้มให้แม่เรียม ไม่ใช่ถ่ายรูป เช็ดมือแล้วก็เดี๋ยวก็จบคลิป น่าจะไม่ค่อย เดี๋ยวชีต้องขอตัวไปรักษา ตัวก่อน <laughs> เพราะชีเหมือนจะป่วยบอกเขาพี่ๆป้าๆด้วยเพราะว่าชีตากฝน
บอกไงอีกอะ
เอาพูดเลย เอาจบคลิปก่อนเดี๋ยวค่อยกินใหม่ เดี๋ยวไปกินยาก่อน
จบคลิปก่อนต่อ กด subscribe กดแชร์กด subscribe อย่าลืม ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายไป คลิป